สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวดินสอกดนะครับ เป็นเซตยี่ห้อนี้คือ Zebra นะครับ หรือว่า Zebra รุ่น DelGuard นะครับ 5th Anniversary Gold Edition Perfect Set นะครับ ซึ่งดินสอกดยี่ห้อนี้นะครับ ผมซื้อมาจากญี่ปุ่นนะครับ สั่งมาจากญี่ปุ่นเลยก็จะเป็น รุ่นพิเศษนะครับในการ เฉลิมฉลองครบ 5 ปีนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเทคโนโลยีดินสอของเขาครับของค่ายนี้ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าออกมาตั้งแต่ปี อะไรนะครับ แต่เขาบอกว่า 5th anniversary ในเซตนี้นะครับจะมีโดยกันทั้งหมด 2 แบบ ก็คือจะเป็นอันแรกก็คือจะเป็นสีฟ้าดำ ทองนะครับ แต่ว่าผมสั่งมาอันนี้เป็นสีดำทอง ก็คือมีด้วยกันทั้งหมด ถ้าจะซื้อให้ครบทั้งหมดเลยทุกอันก็คือจะเป็น 8 แท่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมสั่งมาแค่เซตเดียวคือเซตสีดำทองที่เห็นในวิดีโอนี้นะครับ ส่วนเซตสี ฟ้าดำทองหรือว่าน้ำเงินดำทองเนี่ยผมไม่ได้สั่งนะครับ มันก็จะเป็นสีประมาณอย่างนี้แหละนะครับ ก็สวยดีแต่แล้วแต่ใครชอบแต่ผมชอบสีเซตนี้มากกว่านะครับ ซึ่งความพิเศษของดินสอรุ่นนี้นอกจากสีที่มีสีพิเศษแล้วนะครับ เราสามารถจะซื้อแยกได้ด้วยนะครับ เราต้องการจะเป็นเวอร์ชันอะไรในสีเวอร์ชันนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สีก็จะตามนี้เลย เพียงแต่ว่าอันนี้จะเป็น perfect set ซึ่งก็มีตัวดินสอให้มาทั้งหมดในแพ็คนะครับ ทั้งหมด 4 แท่งด้วยกัน สีดำด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมี product number หรือว่าเลขนะครับ serial number เนี่ยเฉพาะแต่ละเซตด้วยนะครับที่มีมาให้ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะพิเศษอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องฟังก์ชันของการใช้งานของดินสอนะครับ กล่องนี้สั่งจากญี่ปุ่นนะครับ ราคา 68 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็รวมภาษีนำเข้าก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ทั้งหมดเลยที่เห็นนี้ จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ มีเจาะช่องให้เราเห็นตัวดินสอข้างใน แล้วด้านบนก็จะมีชื่อรุ่นนะครับ DelGuard ธรรมดา Type ER คือ Eraser นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น Type GR คือ Grip นะครับ ส่วน Type LX น่าจะเป็น Luxury นะครับ หรือ Luxurious นะครับ แล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นอยู่ ซึ่งผมก็อ่านไม่ออก อันนี้เอาว่าอีแน่ๆนะครับ แต่ว่าไม่รู้อันอื่นแปลว่าอะไรบ้าง ส่วนอันนี้ก็จะด้านข้างจะเขียนว่า DelGuard Unbreakable 0.5 นะครับ Mechanical Pencils นะครับ Zebra นะครับ Perfect Set 5th Anniversary Gold Edition ด้านหลังจะมีรายละเอียดนะครับว่าในกล่องมีให้อะไรมาบ้างนะครับ จะมีรุ่นธรรมดา รุ่นยางลบเด้งออกมาเองนะครับ มียางลบแถมให้มา 2 อันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีรุ่น grip นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นรุ่นที่เป็นด้ามโลหะ แล้วก็จะมีบวกนะครับ Perfect Serial Number นะครับ 5th Anniversary ก็คือมีการ์ดเป็นการ์ดรับรองว่าเป็นรุ่นพิเศษ แล้วก็มี Product Number นะครับ รันตามจำนวนจำกัดที่ผลิตด้วย ในนี้ก็จะมีเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด เราจะเขียนว่า Made in Japan นะครับ โอเค เรามาดูข้างในกันเลยนะครับ ดินสอกดเนี่ยจริงๆ คือมันก็ดูไม่ได้มีอะไรโดดเด่นจาก การใช้งานทั่วๆไปหรอกเพียงแต่ว่า Zebra เนี่ยจะมีเทคโนโลยีนะครับที่เรียกว่า DelGuard System ซึ่งเป็นเทคโนโลยีป้องกันไส้ดินสอหักนะครับขณะเราเขียนใช้งานเรากดลงไปเนี่ยมันจะมีกลไกบางอย่างนะครับทำให้ไส้ดินสอนะถูก protect นะครับโดยปลาย tips นะครับป้องกันไม่ให้ไส้มันเกิดแตกหักขณะเขียนใช้งานนะครับในกล่องที่ให้มาก็จะเป็นแบบนี้มียางลบนะครับซึ่งจะเป็นตัว เคสยางลบนะครับให้มาเป็นซองเป็นขวดอย่างเงี้ยนะครับแล้วจะมีตัวยางลบสีดำนะครับให้มาข้างใน 2 แท่งกันด้วยกันเป็นยางลบสำรองของ Type ER นะครับก็คือเป็น Eraser Type นั่นเองครับ แล้วก็ นะครับถัดไปอีกนะครับก็จะเป็นตัวดินสอนะครับหรือว่าตัว อุปกรณ์ของเราผมเอาออกมาจากตัวถาดนะครับแล้วจะมีเป็นกระดาษนะครับเซตมาอย่างนี้ เอาออกมาก็ต้องดันออกมานะครับทีละชิ้นนะครับ ค่อนข้างแน่นนะครับผมจะเอาออกมาให้หมดเลยแล้วกันนะครับทีเดียวเลยจะได้รีวิวทีเดียว ดันยากนิดหนึ่ง ก็จะเรียงไปตามประเภทนะครับตามเวอร์ชั่นที่เขาทำออกมาขาย นะครับ ดินสอของเราตอนนี้ก็จะมีทั้งหมด4รุ่นด้วยกันนะครับซึ่งจริงๆ DelGuard เองก็มีดินสอนะครับ Mechanical Pencil หรือดินสอกดเนี่ยออกมา4รุ่นนี่แหละนะครับเท่าที่เห็นก็คือมีรุ่นธรรมดาก็คือเป็นตัวนี้นะครับ เรียงแบบนี้ดีกว่านะครับจากซ้ายมือมาขวาแล้วกัน ตัวซ้ายมือจะเป็น DelGuard ธรรมดานะครับซึ่งก็หน้าตาก็จะเหมือนกับ DelGuard รุ่นธรรมดาที่ ผมใช้งานอยู่นี่แหละนะครับ DelGuard รุ่นธรรมดามันจะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าสีของแต่ละซีรีส์นะครับมันจะมี DelGuard เป็นลายแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี DelGuard รุ่นที่ไม่ได้เป็นลายด้วยเป็นสีพื้นๆแบบนี้เป็นสีขาวสีอะไรเงี้ยมันจะมาเป็นกล่องเงี้ยนะครับถ้ารุ่นธรรมดา นะครับส่วนไอ้พวกเซตพวกนี้จะสามารถซื้อเป็นกล่องแยกอย่างนี้ก็ได้นะครับก็คือด้ามหนึ่งรุ่นหนึ่งก็จะมีแบบแค่อย่างเงี้ยอันเดียวเพียงแต่ว่าผมสั่งมาทีเดียว4อันเลยนะครับรุ่นธรรมดาก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับลองไปดูได้ตัวนี้เป็น Green Honeycomb นะครับจะมี Black Honeycomb นะครับแล้วก็จะมี Blue Honeycomb ด้วยนะครับนี่เป็น Black Honeycomb เป็น Gray นะครับ Dark Gray ก็จะประมาณแบบนี้นะครับ ก็จะไม่มีอะไรแตกต่างกันแค่สี body ต่างกันแล้วก็จะมี serial number แยกออกมาเท่านั้นเองนะครับ ถัดมาอีกนะครับก็จะเป็นรุ่น Grip นะครับซึ่งตรงนี้จุดเด่นของรุ่น Grip ก็คือตัว Grip นะครับจะหุ้มด้วยซิลิโคนนะครับซึ่งจะมีลักษณะก็คือเป็นยางที่มีความยืดหยุ่นนะครับความกระชับมือเวลาจับบริเวณ grip ก็จะมี section ที่ค่อนข้างที่จะหนานวมกว้างกว่ารุ่นธรรมดานะครับถ้าเทียบกันดู เห็นไหมครับ จะอ้วนกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย อ้วนกว่าหนากว่านะครับ แล้วตรง grip เองก็จะมีความฝืดหนืดนะครับ มีความนุ่มด้วย เหมาะสำหรับใครที่กดเขียนกดนะครับ จับดินสอแน่นเนี่ยก็อาจจะช่วยในเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิด dead grip นะครับ หรือว่าเกิดอาการแบบนิ้วล็อกนะครับทำให้เราจับถนัดเขียนง่ายขึ้นกว่าเดิม ส่วนตัว body ก็อ้วนขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ แล้วบริเวณปลายดินสอก็จะมีลักษณะคือบานออกนิดนึง นะครับ แล้วหัวทั้ง 3-4 รุ่นนี้ก็จะเป็น needle tips หรือว่าเป็นปลายหัวเข็มนะครับ ใช้กับไม้บรรทัดอะไรเงี้ยได้นะครับ จับถนัดดี นะครับ แบบนี้คลิปก็จะคล้ายๆกับรุ่นธรรมดาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นแนะนำคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกแต่ละตัว ถัดไปอีกนะครับ อันนี้เป็น type ER ตัวนี้เป็น type GR นะครับ GR คือ grip นะครับ type ER คือน่าจะเป็น eraser นะครับ eraser type ตัวนี้จะมีจุดเด่นก็คือ grip ที่เป็นยางเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าเป็นยางที่เป็นสีดำทึบ ไม่ได้แบบนิ่มใสแบบตัว version grip นะครับ แต่ว่าจุดเด่นของรุ่นนี้จริงๆ ก็คือยางลบนะครับ ซึ่งท้ายเนี่ยจะมียางลบที่เป็นลักษณะคือ auto retractable นะครับ ก็คือเวลาเราจะลบปกติเราต้องดึง นะครับ ดึงฝาออกเพื่อเอายางลบมาถูใช่ไหมครับ แต่ว่าเราไม่ต้องใช้ การดึงฝาออกแล้วนะครับ ในรุ่น Type ER นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะออกแบบมาให้ใช้งานก็คือสามารถที่จะพลิกนะครับ คว่ำลงมายางลบมันก็จะออกมาเลย แล้วยางลบเองก็จะล็อกอยู่ในลักษณะที่เราสามารถที่จะใช้ลบบนกระดาษได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องแบบหมุน ไม่ต้องดึงฝาออก ไม่ต้องหมุนนะครับ แค่คว่ำลงมันก็ นะครับ ยางลบก็ออกมาเลย แล้วทันทีที่เรา พลิกดินสอกลับเข้าไปนะครับ ยางลบก็จะกลับเข้าไปเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ สามารถจะใช้ลบได้เลยนะครับ มันจะล็อกให้อัตโนมัติเลย พอพลิกกลับมันก็จะเข้าไปเลย บริเวณท้ายตรงนี้จะมีครีบขึ้นมานะครับ ซึ่งครีบนี้ครับออกแบบมาให้ ดินสอไม่หมุนขณะวางนะครับ เวลาเราวางมันก็จะอยู่กับที่ เหมือนเป็น anti rolling ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าตัว grip เนี่ยมี section ที่กว้างครับกว่า ส่วนของด้ามทำให้ตัว grip เนี่ยเกิดการหมุนนะครับได้ นะครับ ก็จะป้องกันการกลิ้งได้ประมาณนี้ครับ ยางลบเด่นมากเรื่องนี้นะครับ ไวมากด้วย ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น LX version ครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็น Luxury Luxurious นะครับ ซึ่งดีไซน์ก็จะมีลักษณะก็คือตัวด้ามนะครับ เป็นด้ามที่ผอมเพรียวคล้ายๆปากกา แล้วก็จะมีคลิปเป็นโลหะนะครับ ตัวเดียวที่เป็นคลิปโลหะก็คือตัว LX type เนี่ยครับ แล้วก็ส่วน grip ตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ซึ่งจะเป็นดินสอที่มีน้ำหนักเยอะที่สุดในบรรดาทั้งหมด 4 ตัวนี้ที่ว่ามานะครับ แล้วก็ดูหรูหราขึ้นกว่าเดิมนะครับ จับถนัดขึ้นกว่าเดิม นี่ก็เป็นดินสอในซีรีส์ของ Special Edition นะครับ เราลองมาดูบางตัวก็แกะหัวได้นะครับ บางตัวก็ไม่ได้นะครับ เพราะเขาออกแบบมา อย่างตัว ER เนี่ย GR นะครับ grip ก็แกะได้นะ เราจะเห็นว่ามี O-ring มีกลไก แล้วตัว grip ก็จะเป็นยางนิ่มๆแบบนี้นะครับ แต่ถอดออกมาไม่ได้อีกแล้วนะครับ มันได้แค่นี้นะครับ เนี่ยเป็นปลอกอย่างเงี้ยนะครับ นิ่มส่วนปลายตรงกลางก็เป็นนิ่มกึ่งแข็งนะครับ แล้วก็กลไกก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับ ตามนี้นะครับ เราก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ ตัว grip นะครับ ปิดสนิทแล้ว แล้วเราก็หมุนตัวหัวครอบนะครับ กลับเข้าไป ออกแบบดีมากครับสำหรับใครที่ชอบใช้ดินสอ กดนะครับ แล้วก็จะมีติดนิสัยก็คือนิสัยที่ชอบเขียนกดเยอะบีบแน่นนะครับ ก็เหมาะกับการใช้ grip version นะครับ จะหมุนยากนิดนึง นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ใช้งานก็แค่ คลิกนะครับ คลิกดินสอออกมาแค่นี้เลยนะครับ เปลี่ยนไส้ก็ดึงฝาท้ายออกดึงยางลบออก แล้วก็ใส่ไส้ทางท้ายนะครับ แบบนี้ นะครับ ตัวธรรมดาก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นใสๆ หมุนได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ เป็นกลไกเหมือนกันนะครับ DelGuard จะมีระบบป้องกันไส้หักที่ชาญฉลาดมากๆนะครับ ส่วนรุ่น Type ER เนี่ย ผมลองหมุนออกมาก็หมุนได้เหมือนกันนะครับ เป็นปลอกครอบแบบนี้นะมันจะมี เหมือนเป็นกลไกอะไรของเขาอ่ะเยอะแยะหลายชั้นเลยนะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบแบบไหน หลักๆคือดีไซน์นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันบางอย่างที่บางรุ่นมีบางรุ่นไม่มี แล้วสุดท้ายก็จะเป็นLX type นะครับ อันนี้หมุนไม่ได้นะ ผมลองหมุนดูมันขยับได้นิดนึง แต่มันหมุนไม่ออกแล้วนะครับ ส่วนตัวผมชอบ Type LX กับ Type ER นะครับ ส่วน GR กับรุ่นธรรมดาเนี่ย ผมมีใช้รุ่นธรรมดาแล้ว GR เนี่ยซื้อมาก็มันแถมมาในเซ็ตนะครับ ก็แล้วแต่ใครชอบแหละว่าชอบอะไรแบบไหนนะครับนะครับ กลไกการป้องกันไส้หักของ DelGuard นะครับ จะทำงานด้วยการ สองฟังก์ชันนะครับ อันแรกก็คือเป็นการ ยุบตัวของตัวไส้หรือว่าเลดนะครับ ก็คือ ถ้าลอง close up ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง close up ดูแล้วกัน นะครับ สังเกตดูว่าไส้ก็ยื่นออกมายาวประมาณหนึ่งนะ ประมาณ 2-3 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเราใช้งานทั่วๆไปคือเวลาเขียนกดตรงๆเนี่ย นะครับ ตัวไส้มันจะมีระบบ suspension นะครับ หรือระบบป้องกันแรงกระแทกนะครับ เหมือนสปริงนะครับอยู่ ทำให้ไส้ดินสอไม่หัก ถ้าเป็นดินสอกดทั่วไปเวลาเรากดลงตรงๆมันหักแล้วนะครับ อีกอันนึงคือจะเป็นระบบที่ DelGuard นะครับ ออกแบบมาให้ตัวไส้เนี่ยถูก bezel หรือตัว tips เนี่ยยื่นออกมาป้องกันเวลากดแนวข้างนะครับ แบบนี้นะครับ สังเกตดูว่ามันจะมีอ้าวหักนะครับ กดแรงไป สองคลิกแล้วกันนะครับ ลองดู นะครับ มันจะมีตัว ปลายดินสอนะครับ มันจะยืดออกมาเพื่อป้องกันไส้ให้ไส้เหมือนมันสั้นลงนะครับทำให้ โอกาสที่จะหักของไส้เนี่ยมีน้อยลงด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ ไวมากนะครับ ทันทีที่กดก็เป็นแบบนี้ทุกตัวเลยนะครับ ตัว Type LX ก็เหมือนกัน ในคู่มือเนี่ยเขาแนะนำอยู่ว่าไม่ควรจะกดไส้ออกมาเกิน 3 ครั้งนะครับ ผมกดไป 2 นะครับ หรือว่า 3 ก็ยังพอได้อยู่นะ แต่ถ้าเป็น 4 5 6 เนี่ย 3 คลิก 4 คลิก 5 คลิกขึ้นเนี่ย มันอาจจะทำให้หักได้นะครับ เวลาเราเขียนกดหรือว่าจะกดตรงๆแบบนี้ กดตรงๆเนี้ยไม่หักแน่นอนนะครับ กระแทกแรงๆอย่างนี้ได้เลย นะครับ แต่ถ้าแบบข้างๆอย่างเงี้ย แต่ส่วนใหญ่เราก็ไม่กดแรงขนาดนี้หรอกนะครับ เราก็เขียนแบบธรรมดาอะไรประมาณนี้ มันก็ใช้งานได้ เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองเขียนดู นะครับ นะครับ feeling เวลาเขียนเนี่ยจะรู้สึกได้นิดนึงก็คือมันจะมีดึงๆนิดนึง แต่ก็ไม่มากนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นะผมว่ามันก็โอเคนะ ดีนะครับ ดีทุกตัวเลยทั้ง 3-4 ตัวนี้นะครับ อะไรอีก นะครับ ก็โอเค ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ นะครับ เขียนกดใช้ได้เลยนะ สังเกตดูว่ามัน นะครับ แต่ในคู่มือเนี่ยเขาบอกว่าไม่ควรจะกดเกิน 3 คลิกนะครับ 3-4 คลิก แล้วก็อีกอันนึงคือไส้สี ไส้ดินสอสี หรือไส้ที่เป็น ไส้ที่อ่อนๆ อย่างเช่น 4B 3B 4B 5B 6B ขึ้นไปเนี่ย ก็โอกาสหักก็มี แต่ว่าถ้าเป็น HB เป็น 2B เป็น H เป็นอะไรพวกนี้สบายเลยนะครับ เขียนกดๆได้เลยโดยที่มันไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักได้เลยนะครับ ผมลองใช้แล้วก็เป็นกลไกป้องกันการเกิดอาการแตกหักของไส้เนี่ยที่ใช้งานได้จริง แล้วก็ใช้งานดีด้วยนะครับ นี่ก็เป็น DelGuard นะครับ ในรุ่น Limited สี Limited นะครับ เป็นสี Black Gold นะครับ 5th Anniversary Limited Edition นะครับ จาก Zebra DelGuard นะครับ Zebra ยังผลิตดินสอหรือว่าปากกาอื่น อย่างเช่นปากกา Rollerball Gel นะครับ ซึ่งเขียนลื่นมากๆนะครับ Zebra Sarasa Clip นะครับ ลอง ไปดูได้นะครับใน B2S อะไรพวกนี้น่าจะมีแต่รุ่นนี้ในไทยไม่มีขายนะครับ ต้องสั่งจากญี่ปุ่นแล้วก็น่าจะหมดไปแล้วด้วยนะครับ อ๋อ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็เป็นรีวิวดินสอกดนะครับ ที่มีกลไกป้องกันไส้หักทั้ง 4 เวอร์ชันทั้ง DelGuard ธรรมดานะครับ Standard Model นะครับ แล้วก็จะมี DelGuard GR คือ Grip Version นะครับ grip อ้วนจับถนัดนะครับ ไม่ลื่นมือ แล้วก็กำสบายด้วย แล้วก็จะมาเป็น Type ER นะครับ เป็นยางลบเด้งอัตโนมัติ นะครับยางลบ เข้าไปออกมาอัตโนมัติ แล้วก็สุดท้ายก็เป็น Luxury คือน้ำหนักดี ผมชอบตัวนี้มากสุดเลยนะครับ นี่ก็เป็น Zebra Sarasa นะครับ 5th Anniversary Black Gold นะครับ สวยมากเลยนะครับ ด้ามเป็นพลาสติกเกือบหมดยกเว้น Type นะครับ Type LX นะครับ ซึ่งก็เป็นอลูมิเนียมบริเวณด้าม แล้วสีก็เป็นสีพิเศษ สีอุตสาหกรรมเงาๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.